ซึ่งในคุณอยู่บ้านนี่อาชีพลักเคยเลยตัดยาง เราคนจนกันได้ตะโกนเจ้าใจ ถ้าได้เลือดเนื้อคือยางพารา
โอ้ตัดยางนะ
ครับ
เออยางแค่ใดราคาขึ้นแล้ว
ขึ้นต่ำปรีได้ไม่รู้กันใบล้นจานเดียว ขึ้นกันใบลงก็ไม่มีความหมาย และใบเต็มต้นนู่นโอ้ไปที่บาท พอใบล้นจานเลยที่ กูโกนป่าป้าไม่ปากไหวต่อเจ้า
โกนหรือ
กับ
โกนใกล้ไหม
ไม่กล้าก่อนทำบังกะโลให้แรงเจ้า
เก็บเดือนต่อเลย
เดี๋ยวแต่เป็นหมาเก็บหมาเป็นน้อยเก็บน้อย
เออช่วยกันนะ
อันนี้เตะดำปลื้ม อันนี้จะเดือดร้อน
ราคายางมันขึ้นเร็ววัน
เดี๋ยวขึ้นไงจำได้กันเม็ดใบแล้ว มาพบแม่ไม้ตอนใกล้อดแต่ทำได้แล้ว เออไม่เตะพวกต่ำปีได้แล้ว
โอ้ปนัน
ฮะ
อันว่ากันสว่านำยางเออลงราคามันพื้นได้ขึ้นละ
มันขึ้นแล้วพวกคนตายก็ไม่ติดใจก็ป่าน้ำยาง ตกใจรถเทรลเลอร์ป่าไปไล่รถป่าไปตีหน้าบ้านนายก
โอ้นั่น
กับผมก็เพิ่งลงมากัน
พาน้ำยางไปตีกัน
ผมพาน้ำส้มไปร้านตับ ซอยยางเล่นรุ่นเนี่ย มันใกล้กี่ยางพนกำนายกเนี่ยได้คุณละเบิ้ลลานมาจะเดินรูปไปจากอยู่นี่
โอ้ปนันนะ ตัดยางกันถือว่าผลผลิตรายได้ใช้ได้พูดนายอยู่ได้
โยได้นะไม่หลับการผู้หลัก ว่าป้าหลักไปกี่ยางหลักกันจริงไม่รู้ตอนได้รุ่นนักตีเนี่ยมดนักตี หลักเจ้ยเจ้ยผมมาเครียดแรงแต่ผมวิ่งแต่มันจัดจอกจากกันแหละว่าป้า
ลักแต่ทำลายลักตั้งจัดจอก
ไง
มันปราบไม่ได้ไอ้ผู้หลักกียางนี้
มันปราบยากพวกนี้มันสร้างนกกรงเส้นรูตัวเป็นเบิ้ล
ผู้หลักกียาง
กับ เวลาไปตัดยางไปลักกี้ยางชวนเคยผ่านนกกรงไปแควนพวกกันเด็กกินยาง นกกรงนั้นก็ร้อยเวลาเห็นเจ้ากองชวนเดินผ่านมันลง
ลงเปลือก ก็น
กรงมาเลย
ลงแควกดิวิเด้อ
ไม่รู้วันนะผมตีมาก็ดำป่านป่ายางสักที ให้ได้แล้ววันนั้นวันเตียงผมก้าวไปมาวี
ไอ้เรื่องที่หลักแควก
กี้ กูนี้ไม่คิดติดใจ สาจอกทำไม
ซอย
ไม่มีประโยชน์
เพื่อนหลักกี้ยางเลยอย่างนุกเลย
ออกมาเครียดไหมคนเราถ้าเครียดอย่างตุกก็เปอ
นายพูนไปกับเคยเป็นโจรหลักกี้ยาง
ผมไปต้องคนเมีย ตึงเมียมันเห็นเลยว่าโจรวิ่ง อิวกี่ยางผมวิ่งพ้นไปหน้าวีแล้ว
เมียว่าดูดูดู มันวิ่งไปตามพระโอ พ้นหน้าวี
ไปแล้วโต หิ้วไปประมาณยี่สิบกิโล วิ่งไปตั้งสองลูกกวน อันเคยเมียผมนะ
โอ้เมียนายพูดนี่ก็เป็นคนที่สนุกสนานนะ
อ๋อนุกตั้งโลกนั่นว่า ตัวตาวิทโลกผมรำไปแล้ว
โอ้นั่น
นั่น
โอ้เมียนายพูดนี่ชอบ
อ๋อจอบกับบาวี
เมียนายพูดชอบกับบาวี
ครับเอกใจมาเล่นไปถูกโลก อ๋อไปเลยจอบบาวีนะ
กูแหลมกวนพอแล้ว
จอบกันกับบาวีอ๋อจอบนักแหละวันนี้คนตกน้อยน้อยยางไม่ตัดแล้วก็เปิดเพลงบาวีเบาๆแล้วเอาใกล้ผมทำกีตาร์นอนดี
เมีย
ครับ มันดึงปลายก็ไว้ตึงแล้วมันกิดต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 ิด ติดติด